ใช้อะไรวัดดี
ไม่เอาต่อ
ใช้อะไรคะ ถ้าไม่ใช้ถ้วยใช้อะไร ใช้แก้วได้ไหม
ได้
อ่าใช้แก้วก็ได้นะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะในการวัดปริมาตรของของแห้ง เราอาจจะใช้ถ้วยใช้แก้วที่มีขนาดเดียวกันนะคะ ในการวัดเนาะโอเค อ่ะอย่างเช่น ถั่วเขียว ถั่วเขียวในกระป๋อง อ่ะเขาใช้กระป๋องวัด ถั่วเขียวในถุงวัดได้สองกระป๋อง อันนี้ก็แสดงว่าถั่วเขียวมีปริมาตรสองกระป๋องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะเปิดไปที่แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง เลยค่ะ ทำหรือยังคะแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง
ทำแล้วครับ
อ่าทำแล้วเหรอ เยี่ยมมากเลย อ่ะถ้าทำแล้วตอบคุณครูซิว่าพริกไทยในถ้วยตวงได้กี่ขวดคะ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบขวด ดังนั้นพริกไทยจึงมีปริมาตรกี่ขวดคะ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบขวดถูกต้องค่ะ เยี่ยมมาก อันนี้เป็นการวัดปริมาตรในกรณีที่หน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ก็คือเราจะใช้ขวดใช้ถ้วยใช้อ่าแก้วในการวัดของเราเลยเนาะ โอเค ข้อสองถั่วเหลืองในกระสอบตวงได้จุดๆกระบุงอ่ะกี่กระบุงคะ
แปดแปด
อ่าแปดกระบุงถูกต้องค่ะอ่ะข้อสามล่ะ เขาใช้ถ้วยช้อนนะคะในการวัดปริมาตรของพริกป่นตอบคุณครูสิคะว่าพริกป่นมีปริมาตรกี่ช้อน
สามสาม
อ่าสามช้อนถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่ะ สักครู่นะคะ คุณครูขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีค่ะ พี่แหม่มขิงสอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะคะ ค่ะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ข้อสองนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยอ่ะหน้าที่หกสิบเจ็ดเนาะหน้าที่หกสิบเจ็ดผงกาแฟ ในขวดตวงได้สามสิบช้อน ดังนั้นผงกาแฟมีปริมาตรเท่ากับจุดจุดจุดช้อนกี่ช้อนคะ
สิบสิบ
อ่าสามสิบถูกต้องค่ะ ถ้าใช้ช้อนในการวัดปริมาตร ปริมาตรนั้นเราก็จะใช้ช้อนเป็นหน่วยวัดของเขาเนาะอ่ะข้อสองข้อสองตอบกี่ช้อนคะ
สอง
ผงชาเขียวมีปริมาตร
สอง
กี่ช้อนผงชาเขียวนะแก๊ปผงชาเขียว นี่ผงชาเขียวข้อสอง มีปริมาตรกี่ช้อนคะ
สิบสอง
อ่าสิบสองถูกต้องค่ะสิบสองโอเค อ่ะไปที่ข้อสาม ข้อสาม ตวงน้ำตาลทรายแดงในกระป๋องได้สี่สิบห้าช้อน ดังนั้นน้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตรเท่ากับจุดๆๆก็คือสี่สิบห้าช้อนนั่นเอง ถ้าถูกติ๊กถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ติ๊กถูกไปเลย อ่ะมาที่ เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง น้ำตาลทรายแดงในกระป๋องมีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าผงกาแฟ อ่ะเราก็กลับไปดูค่ะ น้ำตาลทรายแดงสี่สิบห้าช้อนผงกาแฟ สามสิบช้อนอันไหนมากกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
กว่า
อ่ามากกว่าก็ติ๊กมากกว่าไปเลย มากกว่าก็ติ๊กมากกว่าไปเลย ข้อที่สอง ผงชาเขียวในถ้วยมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดง กลับไปดูที่ผงชาเขียว ผงชาเขียววัดได้สิบสองช้อน น้ำตาลทรายแดงวัดได้สี่สิบห้าช้อน แสดงว่าผงชาเขียวมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
กว่า
อ่าน้อยกว่าติ๊กน้อยกว่าไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยหรือยัง
ร้อย
อ่าเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำการวัดปริมาตรเป็นลิตรก่อนหน้านี้เราวัดปริมาตรตามหน่วยอ่าไม่มาตรฐานนะคะก็คือเราจะใช้ขวดใช้ช้อนใช้ แก้วในการวัดนะคะแต่ทีนี้เราจะมาวัดปริมาตรที่เป็นหน่วยลิตรกันค่ะอ่าหน่วยลิตรเนี่ยจะใช้กับพวกของเหลวนะคะสิ่งที่เป็นของเหลวเนาะ หรือว่าของแห้งของแห้งถ้าอยู่ในถังก็วัดเป็นลิตรได้เหมือนกันเนาะโอเค อ่ะไปดูสถานการณ์นี้ แก้วตาบอกว่าถั่วเขียวถุงนี้ ตวงได้สามกระป๋อง ต้นกล้าบอกว่า ถั่วเขียวถุงนี้ตวงได้ห้าถ้วย เอ แล้วถ้ากระป๋องกับถ้วยเนี่ย หน่วยมันไม่เหมือนกันเราเอาจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมคะ เอามาเปรียบเทียบกันได้ไหม คนหนึ่งวัดในกระป๋องคนหนึ่งวัดในถ้วยเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหม อ่ะไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงสร้างหน่วยวัดปริมาตรที่เป็นมาตรฐานขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนั่นเองค่ะ ก็คือหน่วยที่เราจะวัดก็คือหน่วยลิตรนั่นเองอ่ะหน่วยลิตรเขาจะมีกระป๋องแบบนี้ วัดหน่วยลิตรนะคะแค่เทน้ำเต็มกระป๋องนี้ก็เท่ากับน้ำหนึ่งลิตรเนาะอ่ะเทข้าวสารลงในกระป๋องนี้ก็คือข้าวสารหนึ่งลิตรนะคะอ่ะแล้วก็ถ้วยตวง ถ้วยตวงที่จะมีขีดบอกปริมาตรตั้งแต่ สิบมิลลิลิตรจนถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะอ่ะถ้วยตวงตรงนี้ ถ้วยตวงจะใช้วัดพวกน้ำน้ำหวานน้ำเชื่อมอะไรต่างๆเนาะเวลาที่เราไปซื้อชานมไข่มุกเคยกินไหมคะ เคยกินชานมไข่มุกไหมแก๊ป
เคยครับ
เคยไหมคะ
เคยครับ
ไม่เคยเนี่ย อ่ะเวลาที่เขาจะชงโอวัลตินหรือชงชานมไข่มุกเนี่ยเขาจะมีถ้วยตวง เอาไว้เพื่อวัดว่าเขาจะตวงน้ำตาลใส่กี่มิลลิลิตรกี่ลิตรก็ว่าไปนะคะ อ่ะแล้วก็เครื่องตวงนี้คือเครื่องตวง อ๋อเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าเครื่องตวงน้ำมันที่เราเอาไว้ใช้กับรถนะนะ นะ โอเค ต่อไปคุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดการวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะ เปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วครับ
อ่ะเปิดแล้วการวัดปริมาตรเป็นลิตรนะ อ่ะ ข้อหนึ่งถั่วเขียวในตะกร้าตวงได้จุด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 ลิตรตวงได้กี่ลิตรหนูก็ไปดูเลยลูก เอ้า ตวงได้กี่ลิตรลูก นับเลย มีกี่กระป๋อง อ่ะสิบห้ากระป๋องก็แสดงว่า ตวงได้สิบห้าลิตรเพราะว่า เขาตวงใส่กระป๋องนี้กระป๋องนี้ เป็นกระป๋องมาตรฐานที่มีค่าเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นถั่วเขียวจึงมีปริมาตรสิบห้าลิตรนั่นเอง เขียนลงไปหรือยัง น้ำฝนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะรอน้ำฝนก่อนแป๊บหนึ่งแก๊ปเขียนข้อสองกับข้อสามตอบรอเลยนะ หน้าหกสิบแปดนะน้องฝน
ค่ะ
โอเค เปิดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
อ่ะ โอเค ไปที่ข้อสองเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ โอเค อ่ะ ไปที่ข้อสองเลย ข้อสองตวงน้ำส้มในเหยือกได้ จุดจุดจุดลิตร กี่ลิตรคะ นับไปเลยลูก หนึ่งเครื่องตวงตรงนี้ก็คือหนึ่งลิตรใช่ไหมคะ
แปดลิตรค่ะ
แปดลิตร ถูกต้องค่ะ แปดลิตร ตวงน้ำมันใส่ถังสำรองได้จุดจุดจุดลิตรอ่ะกี่ลิตรคะ
เก้าลิตรค่ะ
เก้าลิตรถูกต้องค่ะ เก้าลิตร อ่ะทันนะ ไปข้อที่ ไปข้อที่ หนึ่ง ข้อสองใหญ่นะคะ ข้อสองใหญ่หน้าหกสิบเก้าหน้าหกสิบเก้า พิจารณาการตวงด้วยลิตรแล้วเติมคำตอบ เขาบอกว่า ตวงน้ำสลัดในขวดได้ห้าลิตร ดังนั้นน้ำสลัดในขวดมีปริมาตรจุดจุดจุดลิตรอ่ะกี่ลิตรคะ
ห้า
ตวงได้ห้าลิตรแสดงว่ามีปริมาตรกี่ลิตรคะ
ห้าลิตรค่ะ
มีปริมาตรห้าลิตรนะคะ เน็ตโรงเรียนไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเน็ตก่อนสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคมาแล้ว อ่ะต่อข้อที่สองข้อที่สอง ตวงน้ำคั้นในถังได้สิบลิตรดังนั้นน้ำคั้นในถังมีปริมาตรจุดๆลิตรกี่ลิตรคะ
แป๊บนึงนะคะครูเหมือนใครโทรมา
อ่ะสิบลิตรถูกต้องค่ะสิบลิตร
ครูคะสักครู่นะคะ มีใครโทรมีมีคนโทรมาค่ะ
ไม่มีใครโทรมาหรอกลูกโทรศัพท์ครูนี่แหละโทรมา
ของหนูค่ะของหนูเหรอคะ
อ่ะข้อสามตอบกี่ลิตรคะ ข้อสามตอบสิบสองลิตรและข้อสี่ตอบสิบแปดลิตรนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันต่อเรื่องปริมาตร การวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะวันนี้ไม่มีการบ้านเหมือนเดิมเลย อ่ะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ โอเคอ่ะ วันนี้ เราก็เรียนกันแค่นี้เมื่อกี้ทันไหมแก๊ปทันหรือเปล่า
ทันครับ
อ่ะทันน้องฝนทันไหม น้องฝนทันไหมคะ น้ำฝนทันนะโอเคเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปทำธุระก่อนเพราะอันนี้เราก็สอนเสร็จจบแบบฝึกหัดแล้วด้วยเดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ นะคะ โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อ่าไปเรียนเข้าเรียนกับคุณครูหฤทัยคาบเรียนการอ่านคิดวิเคราะห์ต่อเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ